สวัสดีครับพบกับผม Srimuang Channel อีกเช่นเคยครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมาสำหรับช่อง Srimuang Channel ครับ ก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไปก่อนหน้านี้ครับว่าในส่วนของช่องผมก็จะทำในเรื่องของการ ก่อสร้างเกี่ยวกับบ้านทรงสไตล์นอร์ดิก แล้วก็ตัวร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมนะครับ อาจจะมีในเรื่องของการทำเกษตรบ้าง การทำร้านกาแฟบ้างนะครับ แต่ว่าหลักใหญ่ผมก็จะทำในเรื่องของการก่อสร้างนะครับสำหรับในวันนี้ครับผมก็จะจะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งตัวไม้ ซีชาแนล นะครับ แล้วก็ไม้เชิงชายนะครับสำหรับร้านกาแฟของผมนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมก็อธิบายในเรื่องของบ้านสไตล์นอร์ดิกไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของร้านกาแฟนะครับ ซึ่งในส่วนของการติดตั้ง ไม้ ซีชาแนล ตรงนี้ครับ ก็จะ ทำการติดตั้งตรงด้านข้างตรงนี้ครับ ที่มันเป็นขอบของหลังคาตรงนี้ครับ ซึ่งในเรื่องของการออกแบบ ร้านกาแฟของผมก็จะมีสอนสองส่วนหลักอย่างที่ผมเคยอธิบายไปก็คือว่าจะเป็นโครงสร้างเป็น จั่วนะครับ จั่วสูงอย่างนี้นะครับ ผสมกับตัวโมเดิร์นโมเดิร์นที่ออกมาทรงนี้ครับ ซึ่งตัวไม้ ซีชาแนล เนี่ยผมก็จะมาติด นะครับเนี่ยด้านด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะออกเป็นทรงลักษณะนี้ครับ ซึ่งผมก็ใช้ ในส่วนของไม้ ซีชาแนล ขนาด ยี่สิบสองจุดสาม นะครับ คูณ สามร้อย คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับ เป็นสีธรรมชาติ ตรงนี้ผมก็ใช้ของยี่ห้อดูล่าวันนะครับ ซึ่งมองไกลๆมันก็คล้ายๆกับเหล็กบีมนั่นแหละครับ แต่ว่าผมก็มาติดแล้วก็จะทาสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นไม้ตกแต่งสมัยใหม่นะครับ สมัยก่อนเขาก็ใช้ไม้ไม้เชิงชายซะเยอะนะครับ นี่เขาเรียกไม้เชิงชาย เนี่ยเป็นไม้เชิงชาย ซึ่งมันก็ เป็นทรงใหม่นะครับ แต่ว่ามันก็ราคาค่อนค่อนข้างแพงอยู่นะครับ อย่างท่อนหนึ่งเนี่ยสามเมตรอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม บาท นะครับ ผมก็จะมาปิดรอบลักษณะนี้ก็ค่อนข้างใช้ เยอะพอสมควรอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าด้านข้างนะครับ จุดสำคัญของการติดไม้ ซีชาแนล นะครับ ก็เหมือนกับที่ผมเคยอธิบายในบ้านทรงไตนอร์ดิกก็คือในเรื่องของตัวนี้ครับ ด้านบนตรงนี้ เราจะต้องยกให้สูงกว่าเหล็กแปรนะครับ อยู่ที่ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรนะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดในเรื่องของตัวตัวโค้งที่เป็น curve นะครับ ให้สวยงามแล้วก็ในเรื่องของน้ำฝนที่มันจะต้องไหลให้สะดวกไม่ให้มาโดนตรงขอบพวกนี้ครับ ซึ่งมันจะเกิดการผุพัง อันนี้ก็เป็น เทคนิคในการที่จะทำนะครับการติดไม้ ซีชาแนล แต่ว่าของผมเองเนี่ยช่างติดสูงแค่หนึ่งมิลลิเมตรแค่นั้นนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างดูไม่ค่อยสวยด้วยแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ให้มีการแก้หรอกเพราะว่ามันต้องรื้อเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อ ข้อเสียของผมในการทำครั้งนี้นะครับ แต่ก็พอดูได้ครับ ไม่ได้เสียหายอะไรมากนัก นะครับ แต่ก็ไม่ตรงใจสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะมีการติดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยด้านหน้านะครับ ด้านข้างอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตรงนี้ จุดที่เป็นหลังคาโมเดิร์นนี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างด้านหลังนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวนี้ครับ ไม้เชิงชายนะครับ ก็จะออกเป็นทรงนี้ครับไม้เชิงชายนะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของไม้เชิงชายลบมุมตาเพชรนะครับ ขนาด ยี่สิบคูณสามร้อยคูณหนึ่งจุดหกเซนติเมตรนะครับ สีธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นทรงลักษณะนี้ นะครับ ก็จะมาปิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ ออกแบบมาปิดแค่ตรงด้านหลัง นะครับ จุดเดียวนะครับ คือจุดนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้โชว์มากนะครับ แล้วก็ ผมจะทำการติดตัวรางน้ำฝนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวไม้ ซีชาแนล แบบนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ ท่อนหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งก็ถูกกว่าไม้ ซีชาแนล เนี่ยก็ครึ่งต่อครึ่งแหละนะครับ ก็ติดแค่เฉพาะตรงนี้ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อการติดไม้ ซีชาแนล นะครับ แล้วก็ไม้เชิงชายสำหรับร้านกาแฟของผมนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลอง ดูครับว่าจะนำไปทำการ apply หรือว่า เป็นข้อมูลในการก่อสร้างยังไง อาจจะทำเป็นร้านกาแฟทรงลักษณะผม หรือว่าเป็นโครงสร้างแบบอื่นก็ได้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดู อีกจุดหนึ่งที่ผมลืมอธิบายไปเมื่อกี้ครับ ไอ้ตรงตัวการติด ตัวนี้ครับ ไม้เชิงชายตรงนี้ก็คือต้องติด ให้เสมอหรือต่ำกว่าเหล็กแปรนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีครอบมาปิด หรือว่าไอ้ตัวหลังอ่าตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลายของตัว สังกะสีอะครับ มันจะต้องมีการมาปิดจะสูงกว่าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดของของการติดไม้เชิงชายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของไม้ ซีชาแนล พวกนี้มันจะต้องสูงกว่า เหล็กแปรนะครับ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อกำหนดนะครับ ที่เราจะต้อง เข้าใจในเรื่องของวิธีการแล้วก็เทคนิคในการทำนะครับ ครับวันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของการติดไม้ ซีชาแนล นะครับ แล้วก็ไม้เชิงชายสำหรับร้านกาแฟของผมครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาในการทำ บ้านหรือว่าโครงสร้างอื่นดูนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานให้เพื่อนๆ ได้ลองนำไปพิจารณาดูครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ช่องของผมนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ